เพราะว่านั้น บันทึกไว้แล้วครับ
บันทึกอะไรอ่ะพี่
ลงบันทึก ลงประจำวันไว้แล้วครับ
ยศอะไรครับ ผมอยากถามพี่อะไร
สิบตำรวจโทครับ
สิบตำรวจโทและชื่ออะไรครับ
อดิศรอดิศรแก้วแสงเลยครับ
อดิศร
ครับ
เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมเอ้าผมอยู่กับศูนย์ราชการเอ้าผม
อ้าวไม่เป็นไร
ก็ยังรู้เอ้า
ครับผมก็ตั้งรางนี่แหละครับ
ตั้งด่านอันนี้ท่าน อันนี้พี่ว่าถูกไหมเนี่ย
เอา
เอาพี่ว่าถูกไหม เอานี่พี่ว่าถูกไหม
ผมรับคำสั่งจากเจ้านายนะครับ
เจ้านายต้องมีใบอนุญาตนะครับ
น้องครับ
ครับเดี๋ยวได้ไปดูครับได้ไปดูดูแน่นอนเชิญเลย
น้องครับ เชิญทางนี้ครับมาดูผม
อันนี้ผมอยู่
ครับเชิญเชิญเชิญไป
ผู้โดยสารก็ต้อง
กับเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ
ดูครับเชิญเชิญไปดูครับเชิญไปดูครับขออนุญาตเป่าด้วยครับ
เป่าอ้าวขออนุญาตเป่านะครับ ครับ
อันนี้ไม่ไม่ใช่คนขับนะ
อ่าครับไม่เป็นไร
ผู้โดยสาร
อ่าผู้
ผู้
ก็ต้องเป่า
โดยสาร
โดยสารก็ได้ครับผู้โดยสารก็เป่าได้ครับ
ครับถูกต้องครับ อ่าครับ ที่แรกผมว่าจะไปเอาท่านนะครับ
เพราะว่ากฎหมายมัน
อ่าโอเคครับ
ผู้โดยสารเมาก็ถูกเป่าครับ
ผู้โดยสารก็ต้อง ครับ
เอาผูกต่อผมก็
อ้าวมีครับมีครับโอเคครับเป่าเลยพี่
โอเคครับ อ้าวที่แรกที่แรกผมว่าจะไม่แล้วนะครับ
ผมว่าจะไม่ด้วยนะครับพี่
อ่าโอเคนะครับ
เอา
พี่พี่ทำเองนะเ
เอ้าถ่ายคุณถ่าย
อันนี้
ป่าเลยครับ
ถ่ายไว้เลย
อันนี้
ถ่าย
เอาไป
ก็ต้องไปต่อสู้กันนะครับ
อ่าถ่ายด้วย
โอเคครับให้น้อง
ผมนะ
ครับเป่าด้วยครับ
ให้น้องถ่าย
เพราะว่าผมเป็นคน
อ่าโอเค
อ่าเป่าด้วยครับ
ผู้โดยสารซึ่งไม่ได้เมาไอ้ซึ่งกินดื่มแอลกอฮอล์มาแต่
อ่าเป่าด้วยครับ
ครับ
เป่าด้วยครับ
ไม่ได้ขับ
ขออนุญาตเป่าด้วยครับ
อ่าครับ
ขออนุญาตเป่าอันนี้พี่พี่ยืนยันแล้วนะ
ครับ
ครับผม
ครับ
โอเค
พี่เป็นคนซ้อนก็จริง แต่ว่าพี่ถ้าพี่เมาพี่
อ่าครับ
กฎหมายมีครับ
กฎหมายมีอะไร
ครับ
ผมเป็นคนเมา
อ่าครับ
และจะให้ผมขับเหรอ
เอ
เอาผม
เอาเอาเป่า
า
ถามผมเมาจะให้ผมขับเห
เป่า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 
เป่าครับเป่าครับเป่าครับพี่ถ่ายแล้วก็เป่าเลยครับ
รอ เอานี่ผมไม่ผมไม่ได้ขับนะ
เป่าเลยครับเป่าเลยเป่าเลยครับเป่าเลยครับไม่รู้ครับคุณจะ
เป่าครับเป่า
คุณไม่ขับก็
จะเป่าไหม
เอาผมจะรออันนี้พี่
เป่าครับ
สารวัตรวาอะไรอันไหนก็ไม่มี
เป่าครับ
เป่า
เป่าครับ
อันนี้บังคับขู่เข็ญนะ
กูบอกให้เป่า
คุณต้องเป่าครับเพราะว่า
เอาผมจะเป่าอ่ะ
ถ้าไม่นั้นขัดขืนนะครับ
พี่บังคับขู่เข็ญผมนะ
มึงไม่ต้องอ้างกฎหมายหรอกกูนี่แหละกฎหมาย
ไม่ต้องนะครับเพราะว่าพี่
เอากฎหมายก็ต้องไปต่อสู้กันครับ
พี่เป็นคนนั้นเองนะครับต่อสู้เดี๋ยวผมไปต่อสู้เองครับพี่เป่าเลยครับ
ใช่นั่งลง คุณขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าเจ้าหน้าที่นี่รบกวนขัดสิทธิ์
พี่เป่าเลยครับ
เอาละสิเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปสู้เองครับคดีผมอะ
ผู้ใดเป็นคนขับ
เป่าครับ
นี่คนขับตามกฎหมายมี
ก็นั่นคือบอกเป่าคนขับครับ
อ้าว
ไม่
ไอ้
เป่าเลย
กฎหมายมัน
ก็ต้อง
เป่า
เป่าได้ทั้งคนไอ้นี่ครับถ้าคุณก่อกวนก็เหมือนเดิมครับเข้าใจไหม
ต่อสู้กัน ผมไม่ได้ก่อกวนนะเนี่ย
เขาเขาบ่ได้ครับครับเป้าบ่ได้ครับ
ก็ไม่
เป่าไม่ได้พี่ ผมจะต่อสู้เลยเอา
พี่เมาไว้
ผม
อ่าต่อสู้ก็ต่อสู้ครับผมจะยอมต่อสู้หรอครับ
อ่าโอเคคุณเป่าก่อน เออคุณค่อยไปต่อสู้
เอ้าผมจะยอมต่อสู้ครับ
ต่อผมไม่ต่อสู้ในในตอนนี้นะ
โอเคโอเคครับ
ไม่ครับต่อสู้ในใน
ผมจะต่อสู้ใน
เอาเลย
ศาลอะไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบครับ
ศาลศาล
เอาเลยครับเป่าเลยครับ
ผมรับเอง เนี่ยคุณต้องเป่าเพราะคุณสอนคุณก็ต้องเป่าเป่าเลยครับ
อ้าวผมไม่ได้ขับนะ
ครับผม
เจ้า
โอเค
เป่าครับ
เป้าโลคันเจ้าคันคันเจ้าเมาเจ้า
ผมไม่ยินยอมที่
เออ
ว่าผิด
จะเป่าแต่พี่บังคับขู่เข็ญให้
พี่เป่าเลยครับ
เจ้าเมาเจ้าว่าผิด
ผมเป่า
เออ
เพราะว่าเจ้าจะบ่ได้เป็นคนขับ
เป่าเป่าก่อนเป่าก่อนเดี๋ยวสารวัตรมาคุณเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยุ่งยากกว่าผม
จะต้องเป่าพี่พี่ เออ เออพี่พี่น่ะตะวัดมาแล้วครับ
จะมาพอดีเลย
เป้าเลยเป้าเลย
เอานี่ครับมา
โอเคครับ
เอา
ครับ
โอเคครับ
ผมเป่า
โอเคครับมาเป่าครับ
ได้ครับ
คันเจ้าคันเจ้า
มา
ถ้าคุณไปผมใส่กุญแจมือเลยทีนี้
คันเจ้าติดเจ้าก็บ่ผิดดอก
พี่วุ่นวายนะ
อืม
ครับ
ผมไม่ได้เนี่ยนะ
บอกแล้วนะบอกแล้วนะ
ผมบอกแล้วนะ
อ่า
อ้าวบอกผมก็บอกอ่ะ
โอเคครับ มาแล้ว
เป่าครับ
อ่า อย่าเพิ่ง
เป่าครับเป่าเป่า
อย่าเพิ่งถ่ายด้วย
เป่า
เจ้าก็เป้าไว้เราได้
ถ่าย
ถ่าย
มันประมาณ
ถ่ายรูป
เอาถ่าย
นี้อยู่
เจ้าของด้วยพี่เป่า
บอเอาเอา
ถ่ายด้วย
ถ่ายรูปเจ้าของ
เอากล้อง
เอา
ด้วย
มาถ่ายไว้เลย
พี่ถ่ายรูปเจ้าของด้วย
เออเอาคลิปมา
อันนี้ผมให้ความ
ถ่ายแล้วครับ
ใช่
ร่วมมือ
อะไรครับ
เอา
ไหนผมไม่ยินยอมนะ
โอเค
คุณยากคุณเองนะผมไม่เล่นนี่
กูบอกแล้ว
อ้าว
อยากเล่นเลยเล่นเลยเอา
เอา เอา
ผมก็จะไปกรุงเทพแล้วอ่ะทุกวันนี้อ้าว
เป่าพี่เป่าเป่า
เอาโอ้บ่ต้องเอา
เป่าเป่าเป่าครับเป่าเป่า
เดี๋ยวไปศูนย์ราชการแล้วอ่ะ
เอาโอเคเป่านะครับ
เป่าครับเป่าเป่าเป่าพี่
เราค่อยคุยกัน
มา
เป่ายาวๆพี่ ยังไม่ได้ครับพี่ยังไม่ได้
ไม่ถูก คุณเป่าถูกไหม คุณเป่าถูกไหมแบบนี้
มันยังบอกมันม้วนนี่
เออ
อ้าวพูดพอก็พูด
เอาคุณเป่าถูกไหม
พี่ทำเองนะครับพี่อัดวีดีโอ
เพราะอ้าว
เป่าถูกไหม
พี่เลยด้วยนะ
เป่าถูกไหม
พี่ทำยังไง
อาจารย์เป่า
ไม่ได้
พี่ทำเลยนะครับ
ยังไง เดี๋ยว